ข้างนู้นด้วยข้างนู้นด้วยเย้ รู้งานนะเนี่ย
สวัสดีครับทุกคนวันนี้วอล์กของเรา จะพาทุกคนไปเกาะเต่ากันนะครับ ซึ่งเราเมื่อคืนเราแวะพักที่หัวหิน เราจะได้เดินทางต่อไปเพราะว่าตอนนี้ไฟเรือมันมีน้อยมากมันมีจากชุมพรไปประมาณ วันละ1รอบอย่างเงี้ยแล้วก็เราจะต้องเดินทางไปที่ท่าเรือลมพระยา ซึ่งตอนนี้รอบเรือเขาก็ใช้บริษัทลูกเขาอะนะเป็นแบบ ลมหลักคีรินนะก็ เดินทางประมาณ บ่ายโมงครึ่ง ซึ่งเราสามารถออกจากหัวหินตอนเช้าไปที่ท่าเรือกัน เดี๋ยวถึงท่าเรือแล้วเดี๋ยวถ่ายให้ดูนะครับ ถึงท่าเรือแล้วนะทุกคนด้านขวามือก็จะเป็น ท่าเรือลมพระยานะ แล้วก็เรากำลังจะไปที่จอดรถ
อีก500 เมตรเลี้ยวขวา
นี่อันนี้ก็เราจอด3 วัน 2 คืนประมาณ150 บาท พอดีร้านเมื่อกี้มันเต็ม เราก็เลยมาจอดใต้ต้นไม้ที่อยู่บริเวณใกล้ๆกัน ก็สามารถจอดได้เหมือนกัน ตรงนี้ก็จะร่มรื่น ก็จะอยู่ใต้ต้นไม้เนาะ นี่อันนี้เป็นที่จอดรถในร่มนะ แต่ว่ามันก็ค่อนข้างจะเต็มนะ ถ้ามาบ่ายๆเนี่ย ก็อาจจะต้องรอคิวนิดนึงอ่ะ ฝั่งขวานี่ก็แบบว่า ถ้ามีทัวร์มามีแบบรถทัวร์เยอะๆ เขาก็จะมาจอดมันจะมีที่จอดนะ ที่จริงที่จอดเยอะ มันก็มีหลายเจ้าเหมือนกันนะพูดถึง วันนี้แบบแดดดีมากอ่ะ นี่คือท่าเรือ เดี๋ยวเราไปเอาตั๋วก่อน คือช่วงนี้เนี่ยสิ่งที่เข้าเกาะเต่าเราจะต้องมีใบฉีดวัคซีน คือต้องผ่านการฉีดวัคซีนมาแล้ว ถ้าเป็นแอสตราเนี่ย น่าจะเข็มหนึ่งได้ แล้วก็ถ้าเป็นอย่างอื่นก็ต้องประมาณ2เข็มนะ เราก็ต้องตรวจแบบ ATK หรือว่า PCR test มาด้วยเนาะ ข้างหน้านี้เป็นทางไป ทางขึ้นเรือ แล้วก็ตรงนี้ก็คือทางที่เราจะต้องมารับตั๋ว เดี๋ยวเราเอากระเป๋ามาวางตรงนี้ก่อน
ค่ะ เดี๋ยวลูกค้ารบกวนลงชื่อค่ะ เป็นประกันภัยทั้งสองท่านนะคะกรอกรายละเอียดให้ครบทุกช่องเลยค่ะ
เราก็ได้ตั๋วมาแล้ว เขาก็จะเป็นแบบหมายเลขลำดับ เลขลำดับตรงนี้ก็คือแปะตอนก่อนขึ้นเรือนะ แล้วก็มีตั๋วมา2ใบ ว้าว วันนี้ฟ้าดีมาก เป็นแบบสีฟ้าเลยอะ อันนี้ก็จะใช้ลำเล็กแทน เพราะว่าในช่วงโควิดแล้วก็คนไม่ได้เยอะมาก เราก็ต้องแบกกระเป๋ากันเองด้วยนะ อาจจะแบบสัมภาระเยอะด้วย นี่เดี๋ยวเราเก็บของก่อน ถึงละ ใช้เวลา2ชั่วโมง ง่วงมาก แต่ว่าแบบ อากาศดีมากอะ แสงดีมาก ช่วงนี้ก็มีแบบประมาณแค่รอบเดียวนะ มาที่เกาะ จากชุมพรนะ ซึ่งแนะนำให้จองก่อน ดีวันนี้ฝนไม่ตก พอมาถึงตอนเข้าเกาะเต่าอ่ะ เขาจะต้องให้ตรวจอีกรอบนึง โดยแบบยื่นบัตรประชาชน แล้วก็ เนี่ย ถ้าตรวจ ATK มาก็ต้องมายื่นเอกสาร แล้วก็ใบฉีดวัคซีนอีกรอบนึงก่อนที่จะแบบแยกไปที่พัก ซึ่งค่อนข้างใช้เวลาเหมือนกันนะ เราตรวจเรียบร้อยแล้ว นี่ตรงนี้ก็จะมีแต่ละโรงแรมมารับ ของเราคือ Cape Shark อันนี้ใช่ครับ Cape Shark นะฮะ นี่เลยไปเลยครับ
สุดท้ายนั่งข้างหน้าบ้างก็ได้
เราจองมาเป็นห้อง c23c กำลังเดินไปที่ห้อง ดูแดดอยู่ โอ้โหสวยมาก บรรยากาศ เราจะต้องเดินลงจากตรงนู้นนะเดินลงมา มันชันมาก ค่อยๆไต่ลงไป ต้องไปช้าๆนะทุกคน อันนี้เป็นทะเลสวยมาก โอ้ยชันมากเลย ร้อนด้วยชันด้วย อันนี้ห้อง 48 ใครที่จองมา 48 ก็จะถึงก่อนเนาะ ตรงนี้มีบันได ค่อยๆเดิน ไป ถึงห้องเราแล้ว c23c แล้วก็วิวทะเล โอ้แต่ว่าเดินกว่าจะถึงนะ เราซูมห้องชัดๆ เป็น c23c อุ้ย ทางชันมากทุกคน ต้องเดินระวังมากๆ ขึ้นบันไดไปอีกนิดนึง เดี๋ยวให้ดูวิว หน้าที่พักเราก่อน นี่ วิวดีมาก ไป ขึ้นบันไดกัน ทุกคนคือมันเหนื่อยมาก เหมือนกับว่าเรากำลังออกกำลังกายขึ้นภูเขาเลยอะ เหนื่อยจริงเหนื่อยจัง ว้าว เห็นวิวแล้วนะหายเหนื่อย โอ้สระว่ายน้ำ ว้าว พาสำรวจห้องก่อนนะทุกคน อันนี้เป็นสระหน้าห้องเรา โอ้โหวิวดีมากเลย อันนี้เป็นห้อง c23c ด้านหน้าก็จะเป็นแบบนี่ นั่งชิลๆตรงนี้ มีแบบโซฟา นั่งกินข้าวตอนเย็นนะ สังสรรค์อะไรอย่างงี้เนาะใครนี่มาแค่2คนก็จะแบบ ที่นั่งเหลือๆ วิวดีมากอ่ะ เดี๋ยวเราพาไปด้านใน ด้านในมีพัดลมเพดานนี้ด้วยนะ แล้วก็ยังมีโซฟาด้านในอีก1จุด แบบนั่งดูทีวีอะไรอย่างเงี้ย ก็มีด้านนอก1จุดนะ มีตรงนี้แล้วก็มีพัดลมตรงนู้นอีก ฝั่งขวามือก็จะเป็นเหมือน ครัวที่สามารถทำอาหารจริงจังได้อะ เขามีจานส้อมครก ตรงนี้คือใช้ได้หมดเลย ตรงนี้เป็นพวกปลั๊กไฟต่างๆนะครับ ที่เก็บของแล้วก็อาหาร เนื่องจากว่าที่บอกว่าเราเดินมาจากเขาเหนื่อยมากใช่ไหม เราสามารถสั่งอาหารให้เขามาส่งที่นี่ได้เลย ทีวีที่เก็บของจานช้อนเนี่ยเหมาะสำหรับแบบปาร์ตี้มากมาเพื่อหลายๆคนเนี่ย น่าจะโอเคดูข้างบนดิ เหยือกนี่ มีนี่ด้วย แก้วน้ำแบบที่จิ้มสุกี้จานชามใช้ได้หมดนะ คือมันใช้ได้จริงๆอ่ะ มันมีน้ำยาสไลด์ที่ล้างจาน อุปกรณ์ครบหมดจานช้อนเยอะมาก ดูดิ เหมือนอยู่บ้านอ่ะ น้ำนี้กินฟรีนะ นี่ มีความแบบครบเนี่ยก็อยู่บ้าน ให้ดูครัวอีกทีนึง แบบเป็นแพนทรีแบบมีไมโครเวฟด้วย ตู้เย็นแบบขนาดใหญ่นะ อันนี้น้ำฟรีกินได้ ส่วนอื่นเสียเงิน เสียเงินเท่าไหร่ก็ ดูตามนี้ได้เลย ราคาเท่าไหร่ เนี่ยก็จะบอก ที่จริงก็ไม่ได้แพงมากนะ อย่างไข่เป็นแพ็คเนี่ย มี3ฟองเนาะ 30 บาท พวกขนมปัง ช็อกโกแลตอะไรอย่างเงี้ย ก็มีราคาตามนี้ ถ้าใครที่ ไม่อยากไปซื้อข้างนอกก็สามารถสั่งตรงนี้ได้ โห เยอะ นี่พาไปดูห้องนอน ห้องนอนก็จะเป็นมุ้งแบบนี้ โห ดีงาม หมอนเยอะมากชอบ 1 2 3 4 5 6 มี7ใบอ่ะ มีผ้าขนหนูตรงนี้ ตรงนี้ยังมีที่นั่งอีก แล้วก็มีกระเป๋า ไว้พาไป เดินเล่นเนาะ เนี่ย เป็นแบ็ค ตกแต่งดี บรรยากาศดี แล้วก็ฝั่งข้างเตียง ก็สามารถเก็บของเป็นผ้า ต่างๆเนาะ แล้วก็ไม้แขวนผ้าเยอะมาก อ่ะ เดี๋ยวพาไปดูห้องน้ำนิดนึง มาเปิดไฟให้หมด อู้ น้ำ ห้องน้ำแบบมันเปิดรับแสงธรรมชาติอ่ะ นี่ อันนี้ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เราพาไปดำน้ำด้วย ว่ายน้ำก็เป็นผ้าขนหนูสำหรับว่ายน้ำเนาะ มี shower อาบน้ำ shower มีแชมพู ทุกอย่างครบ ห้องน้ำก็ดี นี่ จากฝั่งห้องน้ำไป บอกเลยห้องดีมาก คือแล้วแต่ราคาแต่ละวันไม่เหมือนกันเนาะเรามาศุกร์เสาร์อาทิตย์ มันก็ห้องนี้เนี่ยมันประมาณคืนละประมาณ 4,000 กว่าบาทอะ 4,700 นะ ประมาณนี้ ถ้าแบบ2 คืนก็ประมาณเกือบหมื่นอะแต่ว่าถ้าเป็นแบบช่วงเวลาปกติก็อาจจะประมาณ 10,000หรือว่าหมื่นกว่าๆนะ โหข้างๆเนี่ยเขาซ่อมแซมอยู่ นี่ทุกคนถ่ายตรงนี้นะ แล้วก็ถ่ายไปตรงนู้นเนาะ ดีมาก นี่ห้องที่ทุกคนอยากไปอยู่ก็คือห้องนั้นอะจองเต็มเร็วมากที่ว่า มันลงไปเล่นน้ำตรงนั้นได้เลย เป็นห้องแบบ ที่ดังมากที่เหล่าดาราอินฟลูเอนเซอร์ชอบจะไปถ่ายรูปตรงนั้นเนาะ อันนี้ก็จะเป็นวิวตอนเย็นพระอาทิตย์น่าจะแบบ สวยอะท้องฟ้าน่าจะสวย ตอนนี้ร้อนมาก อันนี้คือทางลงห้องพักเรานะ ว้าวคือบรรยากาศยามเย็นพระอาทิตย์ตก วิวดีมากเลย นี่บันไดทางขึ้นห้อง c23c พระอาทิตย์กำลังจะตก ไป เดี๋ยวเราจะพาไป ตรงโขดหินที่ ดังๆนะที่คนชอบถ่ายรูปกันนะ นี่ ห้องดังๆอ่ะทางลงไปห้องแต่ห้องนี้ส่วนใหญ่เต็มตลอดเลย C5C เนี่ย คนที่มาที่นี่ต้องแข็งแรงหน่อยนะ <laughs> คือขานี่สั่นได้เลยเพราะว่าต้อง เดินลงบันไดตลอดเวลา ห้องนี้ดีมากอ่ะ คือถ้ามา4 คนอย่างเงี้ยดีนะ แต่ถ้ามา2 คนเนี่ยก็จะ ได้ห้องเล็กหน่อยเนาะ ว้าว คนดูวิวด้านล่างอีก แต่ตอนนี้ขาก็เริ่มแอบสั่นแล้วนะ พาลงไปดงถ่ายรูปตรงโขดหินดีกว่า พระอาทิตย์สด สวยมาก ทุกคนต้องมาถ่ายรูปนะ ตรงนี้ก็จะเป็นชามตรงนี้ ตรงนี้เป็นแบบโขดหิน ว้าว บรรยากาศข้างบน แล้วก็นี่คือห้อง C 5C แต่ว่ามันเต็มเนาะ บรรยากาศดีมาก อันนี้ก็จะเป็นโขดตรงปลายเนาะที่คนนิยมมาถ่ายรูปกันอะ ทุกคนดูแบบ น้ำแบบเป็นสีเขียวเลยอะ ใสมาก ดีมากๆเลย ดีจริงๆ วันนี้เรามีภารกิจดำน้ำกับน้องหมาที่เกาะเต่า ซึ่งแบบ มีชื่อเสียงมากเนาะน้องแฟนต้ากับน้องมันนี่นะครับ ตอนนี้รอลุง มารับเราไป ว่ายน้ำกับน้องกัน ส่วนใหญ่ลุงก็จะนัดกันที่นี่นะครับ ก็ ปั๊มน้ำมันตรงหาดทรายรีนะ ตอนนี้ป้าไลกำลังพาเราไปที่ชายหาดนะครับ ซึ่งลุงชัยมารอเราอยู่แล้ว กับน้องหมาแฟนต้ากับมันนี่นะครับ เดี๋ยวเราจะมีคลิปหนึ่งนะ ลงเป็นว่ายน้ำแฟนต้ากับมันนี่นะครับ อยู่ด้านบนเดี๋ยวกดไปดูได้เลยนะ นี่ไงทุกคนเราเจอแฟนต้ามันนี่แล้ว สวัสดีค่ะ อันนี้แฟนต้าหรือมันนี่อ่ะ อ๋อแฟนต้าสีฟ้ามันนี่สีชมพู น้อง นี่แฟนต้านะแฟนต้าฉี่ก่อน วันนี้ได้เล่นน้ำแล้ว แฟนต้า มานี่ ไม่สนโลกมานี่มานี่เร็ว วันนี้คือใส่สีชมพูมาวันนี้ น้องวันนี้ คุณชัยสวัสดีครับวันนี้ก็ลุงชัยนะครับทุกคน
เดี๋ยวลุงชัยจะพาเที่ยววันนี้
เดี๋ยว ใช่
โอเคไปพาพี่ๆหนุ่นพาพี่ๆหนุ่น
ไปเร็วมาเร็วมาเร็ว
แม่ไม่ไปแม่ไม่ไปแม่ไม่ไป
วันนี้ ไปเล่นน้ำกันดีกว่า ต้า น่ะ เหมือนครึ่งนี้ฝนจะตกครึ่งนี้คือฟ้าใส ลุงชัยกับ แฟนต้ามันนี่ อันนี้ก็จะเป็นจุดแวะอีกที่หนึ่งหลังจากที่เรามาดำน้ำก็คือเกาะนางยวนนะครับ จะเป็นที่ที่นิยมคนมาถ่ายรูป แล้วก็ สามารถไปดูตรงจุด viewpoint ด้านบนนะครับ ถ่ายรูปลงมาก็จะเป็นแบบเหมือนทะเลแหวกซึ่งสวยงามมากๆเลย วันนี้เราฝากคลิปไว้เท่านี้ก่อนนะครับ สำหรับคลิปต่อไปจะเป็นคลิปดำน้ำกับน้องแฟนต้ามันนี่ฉบับเต็มนะครับ ฝากทุกคนติดตามช่วยกัน Subscribe ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย